โปเกมอนโกเนี่ยมันถือเป็นหนึ่งในเกมที่มีกิจกรรมเยอะมากๆ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยเอาแค่ดูในช่องของผมเองเนี่ยมีกิจกรรมเยอะมากๆ แต่ว่าด้วยความที่พอเราเล่นกันมานานมากๆแล้วเนี่ยทำให้เราเริ่มรู้ว่าเออเราควรที่จะเล่นกิจกรรมไหนบ้าง สัปดาห์นี้ควรเล่นไหมเดือนนี้ควรเล่นกิจกรรมอะไรบ้าง ปีนี้ควรมีกิจกรรมอะไรที่น่าเตรียมตัวบ้าง เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายภายในปีปีหนึ่งของเกมเกมนี้ทำให้ผมเชื่อเลยว่ามือใหม่หลายคนที่เข้ามาเล่นเกมเกมนี้เนี่ยในช่วงแรกอาจจะสงสัยว่าเกมนี้มันมีกิจกรรมอะไรบ้างหรอ แล้วเราควรเริ่มเล่นกิจกรรมไหนดี กิจกรรมไหนสายฟรีควรเล่นบ้าง หรือว่ากิจกรรมไหนที่อาจจะเติมแล้วคุ้มที่สุด โดยที่ภายในวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายอีเวนต์ภาพรวมภายในเกมโปเกมอนโกนะผมว่าเกมเกมนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรที่เราเนี่ยต้องรู้ไว้บ้างสำหรับใครที่ยังมีคำถามเหล่านี้อยู่เนี่ยคุณเข้ามาถูกคลิปแล้วครับ
แต่ว่าตอนนี้ทางร้าน ดับเบิล พี Shop เขามีบริการเติมเกม Pokemon Go ที่เติมแล้วถูกกว่าเติมเองตรงๆแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็สามารถแคปหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้แล้วก็เอาไปแจ้งที่ร้านทางเพจได้เลยนะครับ
โดยเริ่มต้นก่อนเนี่ยผมต้องทำการอธิบายก่อนว่าเกม Pokemon Go เนี่ยมันเป็นเกมที่มีกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายระดับมาก อาจจะมีแบบมีกิจกรรมใหญ่กิจกรรมย่อยกิจกรรมเล็กอะไรประมาณเนี้ยแบบเยอะมากๆ โดยที่ผมขอแบ่งแยกย่อยออกเป็น สาม อย่างนี้ก่อนเลยก็คือกิจกรรมประจำปี กิจกรรมประจำเดือน แล้วก็กิจกรรมประจำสัปดาห์นั่นเองครับ โดยที่ผมต้องพูดไปก่อนว่ากิจกรรมที่ผมจะเอามาอธิบายเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นประจำตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะผมจะไม่นับพวกกิจกรรมที่บางทีมันอาจจะมาบางทีมันอาจจะไม่มาหรือว่าบางทีมันอาจจะจัดแค่บางประเทศเช่น City Safari ที่ภายในปีนี้อ่ะประเทศไทยจะเป็นครั้งแรกที่มาจัดอะไรเงี้ยกิจกรรมอะไรแบบนั้นผมจะไม่เอามานับรวมในวิดีโอตัวนี้นะครับซึ่งผมขอเริ่มด้วยกิจกรรมประจำปีก่อนเลยละกัน ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับกิจกรรมประจำปีของ Pokemon Go เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม อย่าง จะมีแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ช่วงก็คือช่วงต้นปี ช่วงกลางปี แล้วก็ช่วงท้ายปีนะครับผมโดยที่ณปัจจุบันนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สาม กิจกรรมก็คือ Pokemon Go Tour Pokemon Go Fest แล้วก็ Pokemon Go Wild Area นั่นเอง โดยที่ผมขอเริ่มจาก Pokemon Go Tour ก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมใหญ่ที่มันจะจัดในช่วงต้นปีของทุกปี ซึ่ง Pokemon Go Tour เนี่ยเป็นกิจกรรมใหญ่ที่จัดครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็จะมีจุดเด่นในแต่ละปีของภูมิภาคโปเกมอนในแต่ละปีนั่นเองครับ เพราะว่าในปีแรกที่เกมมันจัดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคือ Pokemon Go Tour คันโต ซึ่งคันโตเนี่ยมันเป็นโปเกมอนในภูมิภาคใน gen ที่ หนึ่ง ใช่ไหมแล้วปี สองพันยี่สิบสอง ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Pokemon Go Tour โจโตซึ่งก็คือเป็นโปเกมอนใน gen ที่ สอง แล้วมันก็จะต่อยอดอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็น gen ที่ หนึ่ง สองพันยี่สิบสอง เป็น gen ที่ สอง สองพันยี่สิบสาม เป็น gen ที่ สาม สองพันยี่สิบสี่ เป็น gen ที่ สี่ โดยที่จุดเด่นของ Pokemon Go Tour ในแต่ละปีเนี่ยก็คือจะเป็นกิจกรรมที่รวบรวมโปเกมอนที่เก่งหรือโปเกมอนที่น่าสนใจในแต่ละ gen อย่างต้นปี สองพันยี่สิบหก อ่ะ gen หก อ่ะก็จะเป็นใน generation ของ เอ็กซ์ วาย ใช่ปะ gen เอ็กซ์ วาย อ่ะหลายคนก็ต้องเล็งกันไว้แล้วเออ gen เอ็กซ์ วาย อ่ะเราชอบโปเกมอนตัวไหน แล้วพอในกิจกรรมนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถไปหาโปเกมอนตัวนั้นเนี่ยที่เราชอบใน gen นั้นได้จับได้ง่ายมากขึ้นนะครับหรือแม้แต่การปล่อยโปเกมอนในตำนานใน generation นั้นที่ยังไม่เคยปล่อยออกมาอย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เป็น gen สาม ใช่ปะมันก็จะเป็นการเดบิวต์ครั้งแรกของ Primal Kyogre แล้วก็ Primal Groudon เออผมลืมบอกไปอย่างนึงว่าพวกกิจกรรมประจำปีที่ผมบอกไปนะทั้ง Go Tour Wild Area แล้วก็ Go Fest เนี่ย มันจะเป็นกิจกรรมที่มีจัด global ทั่วโลกทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีบางประเทศนะ ซึ่งจะเป็น live event คล้ายๆกับ Safari เลย แต่ว่า Safari มันไม่เคยมี global มาก่อนไง ต่อมาในกิจกรรมที่ สอง ก็คือ Pokemon Go Fest นั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ใหญ่มากที่สุดในแต่ละปีของ Pokemon Go แล้วนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมใหญ่กิจกรรมแรกที่เกมเนี่ยประกาศออกมา เพราะว่า Go Fest เนี่ยเริ่มครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด หมายความว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ที่จัดขึ้นหลังจากที่ Pokemon Go เนี่ยเปิดมาแค่ปีเดียวเท่านั้น โดยที่ Go Fest เนี่ยจะเป็นกิจกรรมใหญ่ที่จัดขึ้นในช่วงกลางปีของทุกปีนะครับ แล้วก็จุดเด่นของ Pokemon Go Fest ในทุกครั้งเนี่ยก็คือจะมีการปล่อยโปเกมอน Shiny ตัวใหม่ ซึ่งจะมีการปล่อย Shiny หลากหลายตัวด้วย หรือแม้แต่บางปีซึ่งช่วงปีหลังๆเนี่ยก็คือมีทุกปีเลยแหละ ก็คือจะมีโปเกมอนในอีเวนต์ Go Fest ในแต่ละปี ซึ่งเราสามารถหาโปเกมอนตัวนั้นๆได้แค่กิจกรรม Go Fest เท่านั้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็ไม่ใช่โปเกมอนใหม่อะไรหรอก ส่วนใหญ่อะมันก็จะเป็นโปเกมอนตัวเดิมแหละ แต่ว่ามันจะใส่ชุด costume ของอีเวนต์ Go Fest นั้นๆเว้ย แล้วก็จุดดึงดูดให้คนไปเล่น Go Fest มากที่สุดก็คือจะมีการเปิดตัวโปเกมอนในตำนาน แล้วก็โปเกมอนมายาตัวใหม่ในทุกครั้งนะครับ อย่างยกตัวอย่าง Go Fest ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของเนคอสมาแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดตัวซาเชียนแล้วก็ซามาเซนต้าในร่างใส่เกราะเป็นครั้งแรก แล้วก็รวมถึงมูเกนไดนาด้วย ช่วงต้นปีไปแล้ว ช่วงกลางปีไปแล้ว มาดูกิจกรรมใหญ่ช่วงท้ายปีกันบ้างดีกว่า ก็คือ Pokemon Go Wild Area นั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ใหม่ที่สุดใน Pokemon Go เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มในครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้เองครับ ซึ่งณตอนนี้นะกิจกรรม Pokemon Go Wild Area ถือเป็นกิจกรรมที่ผมชอบมากที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่ากิจกรรม Pokemon Go Wild Area เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นได้เหมือนกับออกสำรวจ โดยที่เน้นการเดินทางเป็นหลัก เพื่อทำการเดินหาโปเกมอน แล้วก็อาจจะมีโปเกมอนตัวใหม่ที่เดบิวต์ครั้งแรกในกิจกรรมนี้เป็นต้น แต่ว่าหัวใจสำคัญที่ทำให้ Pokemon Go Wild Area เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจและน่าเล่นมากที่สุด และเป็นกิจกรรมที่ผมแนะนำให้มือใหม่ทุกคนที่ใครมีโอกาสนะ แนะนำให้เล่นกิจกรรมนี้มากๆ และถือเป็นกิจกรรมที่ผมแนะนำมือใหม่มากที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าหัวใจสำคัญที่ใหญ่ที่สุดของกิจกรรมนี้ก็คือ Mighty Pokemon นั่นเองครับ หรือว่าในชื่อภาษาไทยก็จะชื่อว่าโปเกมอนทรงพลัง เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่าง Go Tour หรือว่า Go Fest ใช่ป่ะเราอาจจะเดินหามอนนั่นแหละ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจขนาดนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วว่ากิจกรรมใหญ่ก่อนหน้านี้มันจะล่อเราด้วยการที่เราต้องตีบอสอะไรมากกว่านี้ใช่ปะแต่ว่าสำหรับ Wild Area Boss อะถือว่าเป็นตัวรองนะ แต่ว่าส่วนหลักจริงๆแล้วมันคือ Mighty Pokemon เพราะว่า Mighty Pokemon อาจจะเป็นโปเกมอนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หมายความว่าเราอะจำเป็นที่จะต้องไปเดินหาด้วยตัวเองนั่นเองครับ แล้วก็ Mighty Pokemon เนี่ยมันเก่งยังไงมันดีอะไรมากขนาดนั้น หลักๆแล้วเนี่ยที่โปเกมอน Mighty มันน่าหามากๆก็คือโปเกมอน Mighty เนี่ยจะมีเลเวลเริ่มต้นอยู่ที่เลเวล สี่สิบ ขึ้นไปนั่นเองครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราจับ Mighty Pokemon ได้แล้วอะโปเกมอนตัวนั้นจะมีค่า ซี พี ที่สูงอยู่แล้วแน่นอนเว้ย แล้วเลเวลเยอะยังไม่พอเท่านั้นนะ เพราะว่าโปเกมอน Mighty จะมีค่า ไอ วี ที่สูงมากๆ การันตีขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม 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 เลยนะครับ ก็คือจะมีค่าพลังการโจมตี ค่า เอช พี แล้วก็ค่าพลังป้องกันเนี่ยอย่างน้อยทั้งหมด สิบสาม เต็ม สิบห้า ซึ่งจะเป็นค่า ไอ วี ที่ค่อนข้างสูงและเอาไปใช้งานได้จริง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะน่าปั้นเพื่อจะเอาไปใช้งานต่อในอนาคตมากๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยคือโปเกมอนไมตี้เนี่ยจะมีท่าโจมตีพิเศษที่ได้ในกิจกรรมอีกด้วย แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวของโปเกมอนไมตี้เลยนะ ด้วยความที่ว่าพอไมตี้อ่ะมันเป็นโปเกมอนที่เก่งมากๆใช่ไหมทั้งเลเวลสูงทั้ง ไอ วี ก็สูง มันเลยทำให้โปเกมอนในกลุ่มนี้เนี่ยจับยากมากๆ อย่างกิจกรรมก่อนหน้านี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดมาเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีบอลใหม่ก็คือ Safari Ball ซึ่งมันเป็นบอลที่มีโอกาสจับได้สูงที่สุดแล้วในเกมนะ ถ้าหากว่าเราไม่นับ Master Ball โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นกิจกรรมประจำปีทั้งหมดในเกม Pokemon Go แล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูกิจกรรมประจำเดือนกันบ้างดีกว่าไหมแต่ละเดือนอ่ะมันก็อาจจะมีหลายกิจกรรมที่แบบว่ามันซ้อนๆกันแบบว่าบางเดือนมีบางเดือนไม่มี แต่ว่ากิจกรรมประจำเดือนที่มีแน่ๆในทุกๆเดือนนะครับผมก็คือจะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่า Community Day นั่นเองครับ โดยที่ Community Day นะครับจะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เล่นทั่วโลก มีโอกาสจับโปเกมอนเด่นในเดือนนั้นๆ โดยที่ในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีการจัด Community Day ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง บางเดือนก็อาจจะ หนึ่ง ครั้ง บางเดือนก็อาจจะ สอง ครั้ง โดยที่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็น สอง ครั้งสลับ หนึ่ง ครั้งนะ ตามความรู้สึกที่ผมเคยเล่นมา มันจะเป็นแบบว่าสมมติเดือนนี้จัดกลางเดือนใช่ไหมเดือนหน้าก็จะจัด สอง ครั้ง แต่ว่าจะจัดต้นเดือนกับท้ายเดือน แล้วพอเดือนต่อไปเนี่ยก็จะจัดกลางเดือน หนึ่ง ตัวเหมือนเดิม ซึ่งจะจัดในช่วงเวลาบ่ายสองถึงห้าโมงเย็น โดยที่ตามปกติแล้วเนี่ยก็จะจัดเป็นในวันเสาร์หรือไม่ก็เป็นในวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งจุดเด่นหลักๆของ Community Day ในแต่ละครั้งเนี่ยก็คือโปเกมอนในกิจกรรมนั้นๆนะจะมีการเกิดที่เยอะมากๆ อย่างเช่นสมมติเป็นกิจกรรม Community Day ของ อี วี ใช่ไหมครับ ก็จะมี อี วี ในชั่วโมงบ่ายสองถึงห้าโมงอ่ะเกิดแบบเยอะมากๆ คือแทบจะไม่เจอโปเกมอนตัวอื่นเลย แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆในกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมที่ปล่อย rate shiny มาง่ายมากๆ หรือแม้แต่โปเกมอนบางตัวเนี่ยก็อาจจะ debut shiny ครั้งแรกภายในกิจกรรม Community Day ในแต่ละครั้งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดเด่นของกิจกรรมนี้นะก็คือจะเป็นการปั๊ม candy ของตัวนั้นๆรวมถึงการปั๊ม เอ็กซ์ แอล Candy แล้วก็ฟาร์ม shiny ในกิจกรรมด้วยนะครับ อย่างน้อยๆอ่ะสามอย่างเนี่ย Candy เอ็กซ์ แอล Candy แล้วก็ shiny อ่ะถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าเล่นตลอดเวลานะสามชั่วโมงอ่ะจะได้ สาม อย่างนี้มาเยอะมากๆแน่นอน แล้วก็ในข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือจะมีการเพิ่มท่าพิเศษเกี่ยวกับโปเกมอนในกิจกรรมนั้นๆด้วยนะครับ ซึ่งท่าพิเศษเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เล่น พี วี พี เก่งเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ทำให้ พี วี พี เนี่ยเก่งมากขึ้น หรือแม้แต่บางตัวที่เหมาะในการเอาไปเล่น raid boss เนี่ยก็จะทำให้โปเกมอนตัวนั้นนะอาจจะมีการใช้งานที่เก่งมากยิ่งขึ้น บางตัวก็มีท่าพิเศษก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้น แต่บางตัวถ้ามีนะมันอาจจะเก่งมากขึ้นมากๆ ต่อมากิจกรรมที่เล่นได้บ่อยมากที่สุดแล้วล่ะก็คือกิจกรรมรายสัปดาห์นั่นเอง ซึ่งมันจะมีแบ่งแยกย่อยเนี่ยเป็นทั้งหมด สาม อย่างก็คือประจำวันจันทร์ ประจำวันอังคาร แล้วก็ประจำวันพุธนะครับ โดยที่ทั้ง สาม กิจกรรมนี้เนี่ยจะจัดในช่วงเวลาเดียวกันเลยก็คือในช่วงเวลา หกโมงถึงหนึ่งทุ่ม โดยที่มาเริ่มจากกิจกรรมในวันจันทร์กันก่อนนะผมก็คือกิจกรรม Battle Max นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะเคยชื่อว่าวันจันทร์สุดแม็กใช่ไหมไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเพิ่งมาเปลี่ยนชื่อ โดยที่ก็จะเป็นกิจกรรมที่โปเกมอนในตามเวลาในช่วงเวลาที่เกมมันประกาศออกมาเนี่ยมันก็จะมีโปเกมอนตัวนั้นอ่ะ เกิดทุกเสาของ power spot เลยนะผม คือตามปกติแล้วเนี่ยโปเกมอน Dynamax ที่เกิดตามเสา power spot ในแต่ละจุดเนี่ยมันก็อาจจะเกิดได้ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ว่าภายในวันจันทร์ช่วงเวลาหกโมงถึงหนึ่งทุ่มในกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะเกิดตัวนั้นตัวเดียวแบบทุกเสาเหมือนกันหมดเลยนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราดูข้อมูลมาก่อนว่าโปเกมอนตัวนั้นน่ะมันจะเป็นตัวอะไรที่เราอยากได้หรือเปล่าในเวอร์ชันของ Dynamax เราก็จะไปตีในช่วงเวลานั้นได้เลยนะครับ แต่ว่าโปเกมอนที่จะเกิดในกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีแต่ในเวอร์ชันของ Dynamax ปกติเท่านั้นนะครับผมจะไม่มีเกิด Gigamax เลยแม้แต่ตัวเดียว ต่อมากิจกรรมประจำวันอังคารก็คือชั่วโมงสปอตไลท์นั่นเองครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมแนะนำให้มือใหม่ทุกคนอ่ะเล่นให้ได้ตลอดเวลานะครับ เอาง่ายๆสั้นๆเลยนะ ช่วงหกโมงถึงหนึ่งทุ่มทุกวันอังคารเนี่ยจะมีโปเกมอนหนึ่งตัวที่เกิดเยอะมากๆเหมือนกับ Community Day เลย แต่ว่าหลักๆอ่ะที่ผมแนะนำให้เล่นนะ เพราะว่า หนึ่ง คือมันเกิดเยอะไม่พอนะเว้ย เพราะว่ามันมีโบนัสในชั่วโมงสปอตไลท์นั่นเองครับ ซึ่งชั่วโมงสปอตไลท์อ่ะมันจะมีโบนัสในแต่ละครั้งที่ไม่เหมือนกัน บางทีก็อาจจะเป็น Stardust คูณสองเท่า หรือ เอ็กซ์ พี คูณสองเท่า หรือว่าลูกอมคูณสองเท่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราเองเนี่ยก็ต้องไปดูข้อมูลในแต่ละสัปดาห์นะผมว่าชั่วโมงสปอตไลท์นั้นเนี่ยมันเป็นโบนัสอะไรกันแน่ แต่ถ้าถามว่ารู้ข้อมูลพวกนี้ได้จากไหนเนี่ย เอาจริงผมว่ามันมีหลายที่มากแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆเนี่ยก็ตามเว็บ Official ของทาง Pokemon Go ก็ได้ หรือแม้แต่ตามเพจ Facebook ต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามประกาศข่าวอะไรพวกนี้ประจำตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผม ต่อมากิจกรรมประจำวันพุธในทุกสัปดาห์เนี่ยก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่าชั่วโมงการตีบอสนั่นเองครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นประจำทุกคนเนี่ยเล่นมากที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่ามันจะเป็นชั่วโมงที่โปเกมอนในตำนานอ่ะเกิดทุกเสาร์นั่นเองครับ ซึ่งโปเกมอนในตำนานที่เกิดในแต่ละครั้งเนี่ยจะเกิดขึ้นมาเป็นตัวเลยนะครับผมไม่ได้เกิดขึ้นมาเป็นไข่ห้าดาว เว้นแต่ว่ายิมยิมนั้นนะจะมีไข่แทรกขึ้นมาอยู่แล้วนะเว้ย เช่นยิมยิมนั้นนะมีไข่หนึ่งดาวอยู่แล้วใช่ปะพอถึงเวลาหกโมงในวันพุธปุ๊บก็คือเข้าสู่กิจกรรมชั่วโมงตีบอสแล้วใช่ปะไอ้ยิมยิมนั้นที่มันมีไข่อยู่อ่ะมันจะไม่เปลี่ยนเป็นบอสในตำนานนะเว้ยมันก็ยังจะเป็นไอ้ไข่ไข่นั่นแหละแต่ว่าไอ้ยิมที่แบบมันไม่มีบอสเกิดอะไรเลยอ่ะมันก็จะมีบอสตามช่วงเวลาในวันนั้นเกิดนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นการเกิดเป็นฟองก่อนเข้าเวลากิจกรรมหกโมงแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยมันปรับระบบการเกิดของบอสในช่วง Raid Hour เป็นการเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงหมายความว่าพอถึงหกโมงปุ๊บพอมีบอสเกิดขึ้นมาเสร็จแล้วใช่ปะพอผ่านไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยบอสหายไปแล้วบอสตัวเดิมอ่ะก็จะเกิดขึ้นทันทีตอนหกโมงครึ่งนั่นเองครับหมายความว่าหนึ่งเสาร์ในหนึ่งชั่วโมงนั้นอ่ะเราจะสามารถตีได้เต็มที่ทั้งหมดสองตัวโดยบอสที่เกิดในชั่วโมงนั้นเนี่ยตามปกติก็จะเป็นบอสตัวเดียวกับที่เกิดประจำสัปดาห์นั้นๆเลยนะครับแต่บอกก่อนนะไม่มีการเพิ่ม rate ใช้นี่ไม่มีการเพิ่ม rate การจับอะไรทั้งนั้นนะแค่ว่ามันจะมีบอสเกิดขึ้นมาให้ทุกคนตีกันเฉยๆโอเคแล้วนี่ก็คือภาพรวมของอีเวนต์ภายในเกม Pokemon Go ที่จัดประจำทุกปีประจำทุกเดือนแล้วก็ประจำในทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับโดยที่คนที่เล่นมานานแล้วเนี่ยก็จะรู้ข้อมูลทั้งหมดในคลิปวิดีโอตัวนี้กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็ ผมว่ารู้ข้อมูลตรงนี้ไว้เนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นกิจกรรมได้ดีมากขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดให้ผมแนะนำเลยนะสำหรับผู้เล่นที่แบบเป็นมือใหม่มากๆอะไรเงี้ยถ้าแนะนำนะอย่างน้อยๆทุกคนอ่ะควรจะเล่น Sport Layout แล้วก็ Community Day ในทุกสัปดาห์แล้วก็ทุกเดือนนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมใหญ่ประจำปีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่นะผมแนะนำที่สุดเนี่ยก็จะเป็น Pokemon Go Wild Area นั่นเองนะครับเพราะว่า Pokemon Mighty อ่ะถ้าเกิดว่ามือใหม่นะโอ้โหได้ไปนี่คือแบบมีประโยชน์กับ ไอ ดี แน่นอนเว้ยจริงๆแล้วกิจกรรม Pokemon Go นอกรอบอ่ะจริงๆมันมีเยอะกว่านั้นอีกนะเว้ยมี Mega Raid Day มี Rocket Raid Day หรือว่ากิจกรรมตามเทศกาลต่างๆอ่ะเช่นปีใหม่คริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยโหคือมันมีเยอะมาก แต่ว่าที่ผมเอามาอธิบายเนี่ยคือเป็นกิจกรรมที่ทุกคนควรจะรู้กันอยู่แล้วว่ากิจกรรมไหนที่มันมีจัดแน่นอนในแต่ละปีแต่ละวันแต่ละเดือนโอเคสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอตัวนี้ก็มีทั้งหมดประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบในคลิปวิดีโอของผมเนี่ยก็ช่วยอย่าลืมช่วยกันกด Like กดแชร์แล้วก็ช่วยอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะผมอย่างน้อยการกด Subscribe เนี่ยมันเป็นการช่วยเพิ่มกำลังใจให้ผมในการที่ผมเนี่ยอยากที่จะทำคลิปอะไรแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับผมบอกเลยเกม Pokemon Go เป็นเกมที่มี detail เชิงลึกอะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากรู้เนื้อหาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้ได้นะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยทำเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างแต่ว่าสำหรับในคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมต้องขอพูดว่าสวัสดีครับอย่าลืมมาเล่น Pokemon Go กันเยอะๆนะครับ